NBA All-Star นะครับเข้าใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีนะครับ ตอนนี้ข่าว NBA All-Star เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังกันก่อน ตอนนี้รายชื่อผู้เล่นตัวจริงเนี่ยมันได้เรียบร้อยแล้ว ในฝั่งตะวันออก point guard เนี่ยจะเป็นโดโนแวนมิเชลคู่กับจาเรนบันสัน forward จะเป็นเจสันเททัมกับยานิสอาเทตูคัมโป เซนเตอร์เป็นคาร์ลแอนโทนีทาวฝั่งตะวันออกเนี่ยก็ถือว่ารวมเหล่าผู้เล่นฟอร์มร้อนแรงเข้ามาร่วมกัน ส่วนฝั่งตะวันตกเนี่ยการ์ดยังเป็นสเตฟเฟนเคอรียังครองอันดับอยู่รองลงมาเนี่ยเป็นเชกิลเจียสอเลสซานเดอร์และ forward เป็นเควินดูแลนต์คู่กับโรบอนเจมเซนเตอร์เป็นนิโคลาโยคิดณเวลาที่อัดเนี้ยยังไม่มีการรู้ว่ารายชื่อผู้เล่นสำรองจะเป็นใคร คลิปนี้เลยลองมาคาดการณ์ซะหน่อย ผู้เล่นสำรองในฝั่งตะวันออกจะมีใครบ้างไปรับฟังและไปคาดเดาพร้อมกันนะจ๊ะ
ใต้แป้น STORY
ต้องบอกว่าผมตามข่าวเรื่อง All-Star เนี่ยหลายสำนักข่าวนะ แต่ว่าใครจัดเนี่ยมันก็จะขาดขาดเกินเกินขัดใจนิดหน่อยแล้วกัน เอาเป็นว่าผมไม่เชื่อสำนักไหนเลย ผมจัดจากความรู้สึกตัวเองนี่แหละ ว่าตัวสำรองฝั่งตะวันออกจะมีใครบ้าง คนแรกเนี่ยผมขอเลือก lameloball เขามี 28.2 คะแนน 5.3 rebound 7.3 assist 1.4 steal lameloball ถ้ามองตามสถิติเนี่ยไม่สนใจเรื่องทีมนะ เขาเนี่ยควรจะเป็นตัวจริงด้วยซ้ำในความรู้สึกผม ผมรู้สึกว่าในเมื่อแฟนๆเลือกแล้วเขามีผลโหวตอันดับต้นๆ เขาก็ควรจะเป็นตัวจริง แต่เขาไปตกในมุมมองของสื่อ มองว่าคุณภาพทีมไม่ดีพอ แต่ถ้ามองโดยเนื้อโดยตัวของ lameloball เขาเป็นผู้เล่นที่พัฒนาฝีมือขึ้น การทำแต้มเฉียบคม ลีลาการแอสซิสต์หวือหวา น่าสนใจ ลาเมโลต้องติด All-Star นะครับ คนต่อมาเนี่ยนั่นคือ cadecunningham cadecunningham ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกจริตผม อยู่ในมาตรฐานระดับสูง ในปีนี้ได้พัฒนาตัวเองไปอยู่ในเลเวล All-Star เรียบร้อย cadecunningham มี 24.8 คะแนนโดยเฉลี่ย 6.4 rebound 9.4 assist 0.9 steal และ 0.8 บล็อก ต้องบอกว่าใครได้ดู cadecunningham เล่นเนี่ย1ต่อ1เอาเขาอยู่ยากมาก การเอาตัวรอดการชนะตัวแรก cadecunningham ทำได้ดีตลอด และเขาพัฒนาอย่างมั่นคง ค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้น จนตอนนี้น่าจะเป็นการ์ดที่เป็นผู้นำของดีทรอยต์พิสตันอย่างปฏิเสธไม่ได้ ยังไงเคทผมให้ All-Star นะครับ คนต่อมาเนี่ยนั่นคือ damianlillard ในปีก่อนเนี่ยลุ่มลุ่มดอนดอนในปีนี้เขาปรับจูนตัวเองได้ เล่นกับยานิสอาเทตูคัมโป สามารถคว้าแชมป์ NBA ครับได้ และถ้าใครดูฟอร์มการเล่นของลิลลาร์ดจะเห็นว่าเขากลับมาอยู่ในร่าง top อีกครั้ง ลิลลาร์ดมีฟอร์มการเล่นระดับ 25.5 คะแนน 4.7 rebound 7.3 assist 1.2 steal ตอนนี้ทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิคุณภาพของลิลลาร์ดมันเต็มประหลอดมากๆ เขากลายเป็นผู้เล่นระดับ top อีกครั้งอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับ ผู้เล่นคนต่อมาในตำแหน่ง forward ในฝั่งตะวันออกเนี่ย ผมขอเลือก jalenbrown jalenbrown มี 23.1 คะแนนโดยเฉลี่ย 6 rebound 4.8 assist ต้องบอกว่าแม้ว่าใครเป็นแฟนสายลึกเนี่ย จะเล่าให้ผมฟังว่า jalenbrown เนี่ยลดระดับลง บทบาทดูขัดแย้งกับเจสันเททัมแต่การเล่นเกมรับเหนียวเหนียวการเล่นเกมรุกที่ไว้ใจได้ เขายังเป็นผู้เล่นที่มีผลงานที่จับต้องได้ และบอสตันเซลติกยังเป็นทีมระดับ top ในฝั่งตะวันออก ด้วยผลงานด้วยคุณภาพของเขา เขายังอยู่ในระดับ All-star อย่างแน่นอนสำหรับ jalenbrown ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือปาร์คคาวเซียแคมปาร์คคาวเซียแคมเนี่ยแม้ว่าในช่วงต้นฤดูกาลอินเดียนาเพเซอร์ยังลุ่มลุ่มดอนดอนยังจับจังหวะไม่เจอหลายคนเนี่ยไม่คาดหวังอะไรกับพวกเขาแล้วแต่พอปาร์คคาวเซียแคมจับจังหวะได้พัฒนาทั้งเกมรับเกมรุกการฉาบฉวยโอกาสในการทำสกอร์เจ้าตัวก็ทำได้ดีมากมาตรฐานการทำแต้มอยู่ในฟอร์มที่สม่ำเสมอปาร์คคาวเซียแคมในปีนี้เขามี 20.2 คะแนน 7.4 rebound 3.4 assist 0.9 steal ด้วยคุณภาพของปาร์คคาวเซียแคมนะครับเขายังสามารถเป็นผู้เล่นระดับ All-star ได้ไม่ยากนะครับผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือ evanmobley ของคลีฟแลนด์คาวาเลียevanmobley เนี่ยในปีนี้ผลงานดีมากๆเขามีผลงานอยู่ที่ 18.1 คะแนนโดยเฉลี่ย 8.9 rebound 2.9 assist และก็ 9 steal และ 1.4 บล็อกที่คลีฟแลนด์คาวาเลียมีผลงานที่โดดเด่นในฤดูกาลนี้มันมาจากevanmobley เป็น core เป็นแกนกลางของทีมเลยก็ว่าได้เขาเป็นแกนกลางที่คอยเป็นเซนเตอร์ที่คอยขึ้นลงเกมเขาขึ้นลงเกมเติมเกมรุกเล่น transition เกมได้ดีมากรวมถึงมิติการยิงนอกการเติมเกมจากวงนอกทำให้วิธีการเล่นของคลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยมันลงตัวเขากลายเป็นผู้เล่นวงในที่ดักบล็อกดักโบกได้ดีเล่นเกมใต้แป้นก็ดีเชื่อมเกมก็ดีต่อเกมก็ดีevanmobley ในปีนี้เหมาะสมมากๆที่จะติด All-star นะครับผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือ jarrettallen เซนเตอร์ยักษ์ปักหลั่นของคลีฟแลนด์คาวาเลียผลงานคลีฟแลนด์มันแจ่มแจ๋วก็ต้องยอมรับว่า jarrettallen มีฟอร์มการเล่นที่ดีในปีนี้เขามี 13.9 คะแนน 10 rebound แล้วก็ 2 assist มี 1 บล็อกและ 0.9 steal jarrettallen มีฟอร์มการเล่นระดับผู้เล่น All-star เขาเป็นเซนเตอร์ที่ปัดป้องใต้แป้นได้ดีมาก และเมื่อจูนเข้าระบบกับ evanmobley เขาเป็น twin tower ที่น่ากลัว ฟอร์มการเล่นของคลีฟแลนด์ที่มันไฉไลขนาดนี้ ก็ต้องยอมรับตามตรงว่ามาจากการเล่นเกมรับของ jarrettallen ส่วนหนึ่ง การมีเขายืนอยู่ใต้แป้นคอยป้องกันคอยเกะกะวงใน ยังมีประโยชน์ต่อคลีฟแลนด์คาวาเลีย ผลงานของเขาเหมาะสมที่จะติด All-star อย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับ และก็ตอนนี้มันครบแล้ว 7 คนที่เอามาเสริมบวกกับ 5 คนที่พูดไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าในความรู้สึกลึกๆของผมเนี่ย มันยังมีคนที่น่าแบบมันควรจะติดอยู่อ่ะ ผมคิดว่าคนที่ควรจะติดเนี่ยนั่นคือ tylerherro ในปีนี้ tylerherro เนี่ยสุดปังเลย เขามี 24.1 คะแนน 5.6 rebound 5.4 assist 3 แต้ม ยิงลงเกือบ 4 ลูก มี field goal ระดับ 40%ผมมองว่า tylerherro เนี่ยตั้งแต่จิมมี่บัตเลอร์มีปัญหาเนอะเขาเป็นตัวลากบอลเป็นคนแบกเกมรุก เป็นคนจบสกอร์ที่เฉียบคมขึ้น ถ้าใครตาม tylerherro เนี่ยจะเห็นเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยพัฒนาตัวเองแบบยกระดับอย่างก้าวกระโดด แล้วในใจผมเนี่ยผมมองว่าเด็กคนนี้ยืนอยู่ในระดับ All-star ได้ ผมคิดว่า tylerherro เนี่ยสมมุติ ถ้า lameloball มันเจ็บนานเนี่ยก็เอา tylerherro แทนได้เลยก็ว่าได้ ผมให้เป็นเก้าอี้ตัวสำรองใน All-star ละกัน นี่คือผู้เล่น All-star ที่ผมเลือกนะครับ คุณล่ะคิดว่าเหล่าตัวสำรองใน All-star หน้าตาจะเป็นแบบไหน คอมเมนต์บอกกัน วันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ แล้วพรุ่งนี้อยากให้ทำฝั่งตะวันตกเพิ่มหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันครับ